โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่ก็จะพามารับในส่วนกล่องของขวัญแรกนั่นเองนะครับหลายคนถามพี่มาเยอะเลยนะครับว่ากล่องของขวัญแรกเนี่ยนะครับถ้าเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ในส่วนรางวัลแรกหรือว่าสุ่มนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับว่าของรางวัลในส่วนกล่องของขวัญอันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนอันไหนนั่นเองนะครับวันนี้จะมากดให้รับให้ดูเลยนะครับในส่วนกิจกรรมในส่วนคลิปนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนกิจกรรมวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมใครที่อยากรู้แล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูทางด้านของใหม่กันก่อนนะครับที่จะส่งให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นไอเทมจาก Free Fire Creator นั่นเองนะครับก็จะมีชุดใหม่นะครับนี่เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะครับเป็นชุดนี้โอ้โหที่จัดนะครับผมนี่ เอาให้ดูใกล้ๆนี่อย่างเท่ว่ะนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีทางด้านของ skin ปืนลูกซองรัวนะครับผมแม็ก7นั่นเองนะครับผมค่า stat บอกเลยว่าโคตรโกง damage +1ความเร็ว reload +2นะครับโอ้โห reload จะเร็วไปไหนนะครับแล้วก็ความแม่นยำ+1นั่นเองนะครับ ระยะชาร์จนี่บอกเลยว่าสุดสำหรับลูกซองกระบอกนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนี่โอ้โหโคตรเท่ดู โอ้โหนี่นะครับผม มีลายสักด้วย ที่จัดนะครับผมนี่แล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับผมนี่สวยๆเลย นะครับผมนี่ skin ระเบิดก็เป็นประมาณนี้นี่เป็นไงเท่ป่ะนี่ ice wall ใหม่นะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นเหมือน หน้ายักษ์นะครับมีเขี้ยวด้วยโอ้โหเท่จัดนะครับเท่จัดแล้วก็จะมีทางด้านของ โทเค็นนะครับโทเค็นอัพปืนนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาก็จะเป็น skin ปืนอัปเกรด MP5 นั่นเองนะครับมาพี่ก็รับไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับผมอุ้ย ชุดอย่างเท่นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูว่า skin เนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับเพราะ skin ไม่น่าเข้าแต่โทเค็นนะครับผมนี่ skin ก็จะเพิ่มมาตรงนี้แหละนะครับเป็น skin MP5 นะครับอัปเกรดนั่นเอง นะครับทีนี้อ่ะพี่ก็รีวิวไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน skin ปืนแล้วกันนะครับผมสำหรับ skin ปืนตัวนี้บอกเลยว่าโคตรโกง นะครับผมสำหรับลูกซองรัวแม็ก7นั่นเองนะครับโอ้โหโกงเกินมีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยเป็นเส้นรอบๆนะครับ เท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น ice wall นะครับ ice wall ใหม่อย่างเท่ว่ะดู ใกล้ เอฟเฟกต์สวย เท่เกินไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะครับผมพี่ก็ยังไม่ลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาหลังไมค์แล้วกันเนาะนะครับสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันดีกว่านะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนจะดูกันเนี่ยก็มี กิจกรรมนะครับอีกอย่างหนึ่งพี่ลืมรีวิวเลยนะครับในส่วน กิจกรรม Free Fire X กับ d t แทกันเองนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้นะครับรองสุดท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นการหาโทเค็น d t แทนะครับเพื่อจะมา รับในส่วนเคียวนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนี่นะครับผมเป็นไง นะครับผม นี่บางคนก็ซื้อโค้ดมาเติมเอามาใส่เอานั่นเองนะสำหรับการวิธีการใส่โค้ดก็ มันมีหลายวิธีครับผม ตอนนี้ก็คือยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับหลายคนยังใส่ในช่องทางนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ล็อกอิน ผ่าน Facebook ไม่ได้นะครับพี่แนะนำให้เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าใส่โค้ด Free Fire นะครับแล้วก็ล็อกอินผ่าน Google นะครับแบบในเบราว์เซอร์นะครับในเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์นะครับจะได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าล็อกอิน Facebook ผ่านตัวเกมเนี่ยก็คือจะยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพามาดูดีกว่านะครับสำหรับวิธีการนะครับปลดล็อกกล่องของขวัญแรกเนี่ยนะครับมันจะสุ่มหรือว่าเราได้รางวัลอันแรกนั่นเองนะครับไปแต่พี่จะเข้ารหัสไก่ให้ดูนะครับผม ปรับโอเครหัสไก่มาแล้วนะครับผมเราเข้าไปในกิจกรรมเลยนะครับอยู่ในตัวนี้นี่กดเข้าไปเลยไม่รู้ว่าภารกิจพี่ครบยังภารกิจพี่ได้แล้วนะครับผมก็คือสะสมให้ครบ100คะแนนเมื่อวานเนี่ยเราสะสมไป60คะแนนใช่ปะ เราขาดอีก40นะครับผมอ่ะเราขาดอีก40เราก็อ่ะกดรับไปกดรับไป80 90อ่ะเหลืออีก นิดนึงเดี๋ยวพี่ขอเล่นอีกตาหนึ่งก่อนนะครับผมให้มันครบมันเองนะครับผมโอเคนะครับมาพี่เล่นมาแล้วนะครับมากดรับไปเลยนะครับเล่นครบ3เกมนี่100แล้วนะครับทีนี้น้องๆหลายคนก็งงว่ากล่องของขวัญแรกที่ปลดล็อกเนี่ยมันได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอครบ4กล่องนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาพิสูจน์กันนะครับถ้าเรากดรับแล้วเนี่ยเราจะได้ท่าทางแรกหรือว่ามันจะหมุนสุ่มนะครับจะได้น้องๆจะได้รู้กันนั่นเองนะครับไปกดรับกล่องของขวัญได้เลยนะครับปุ๊บมันจะสุ่มแบบนี้ครับมันจะหมุนแบบนี้เลยนะครับได้อะไรก่อนน่าไงได้ท่าทางเรียบร้อยนะครับยินดีด้วยนะครับได้ท่าทาง Baby Shark ถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่กดยืนยันไปได้เลยนะครับผมปั๊บก็คือนะครับพอเรากดรับของขวัญแรกมันจะหมุนสุ่มแบบนี้พอเราได้แรกมันจะหายไปมันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราได้กล่องที่2เนี่ย250คะแนนเนี่ยมันจะหมุนแค่3อันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับการรับของขวัญกล่องแรกนั่นเองนะครับ100คะแนนแรกใครรับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยเนาะนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขออัปเดตอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับการ นะครับออกแบบคำขวัญสงกรานต์ใน Free Fire นะครับโดยมีศาสตร์ on fire นะครับในประโยคที่แต่งนั่นเองเป็นแบบคำคมอ่ะนั่นแหละนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับนี่ นะครับตัวอย่างเงาเงาและเดียวดายนะครับแต่พอมาศาสตร์ on fire อุ้ยหายเลยนะครับผมเนาะก็คือวิธีเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยคือกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะครับอันนี้ก็ ในส่วนโพสต์ในเพจนะครับ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับแชร์โพสต์กดไลค์โพสต์เปิดเป็นสาธารณะนะครับคอมเมนต์คำขวัญพร้อม UID ติดแฮชแท็กนะครับผม ศาสตร์ออนไฟนะครับแล้วก็ Free Fire TH นั่นเองนะครับ100 ผู้โชคดีทำถูกกติกาคำขวัญโดนใจทีมงานนะครับผมได้รับอีโมจิสูงสุดหรือคนกดหัวใจกดไลค์เนี่ยนะครับในคอมเมนต์เนี่ยสูงสุดนะครับผม100 ผู้โชคดีนะครับรับฟรีก็คือเป็นเสื้อ OVP ของจริงนะครับที่ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับผมนี่เลยนะครับเสื้อยืด OVP นะครับใส่ได้ในชีวิตจริงนะครับผมประมาณนี้กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึงวันที่ 14 เมษายนเลยนะครับผมประกาศผู้โชคดีนะครับผม 15 เมษายนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสาย TikTok นะครับนี่เลยนะครับผมเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ1นะครับถ่ายคลิปเต้นสุดจ๊าบกับเพลงฟรีปะนะครับก็ฟรีปะนะครับในแบบของคุณผ่าน TikTok นะครับก็จะมีแผ่นเสียงนะครับของ GM อยู่นั่นเองนะครับผม2อัปโหลดวิดีโอติด UID นะครับในวิดีโอเลยนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับ ศาสตร์ออนไฟแล้วก็ Free Fire T นั่นเองนะครับ เข้าร่วมสนุกผ่าน TikTok Garena Free Fire Thailand นะครับเราค้นหา Garena Free Fire Thailand ได้เลยนะครับช่องจริงเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามเป็นล้านเลยนะครับเราก็ใส่แผ่นเสียงเขานั่นเองนะครับ20 ท่านที่นะครับผมได้ไลค์มากที่สุดโดนใจทีมงานและทำถูกกติการับไปเลยนี่เลยนะครับคาตานะ Free Fire กันฝนกันแดดนั่นเองก็จะเป็นร่มคาตานะสวยๆเลยนะครับกิจกรรมนี้จะมาวันที่ 17 นะครับ 17 ถึง 21 เมษายนนั่นเองประกาศผู้โชคดีวันที่ 22 เมษายนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็สำหรับกิจกรรมสุ่มนะครับรับของขวัญเนี่ยนะครับคือมันจะหมุนรอบนั่นเองนะครับรหัสหลักพี่เห็นไหมได้ในส่วนคู่หูนั่นเองนะคู่หูตัวนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมคู่หูตัวนี้เลย นะครับนี่นะครับ อย่างเท่ซาซิลไปเลยตั้งชื่อตรงตัวไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเท่กันไปเลยนะครับผมสำหรับคู่หูนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้มาสอนปลดล็อกนะครับในส่วนกล่องของขวัญแรกได้อะไรหมุนยังไงนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ